นี่เป็นอุปกรณ์นะครับที่ค้นขึ้นนะครับ แล้วก็จดอนุสิทธิบัตรเรียบร้อย
อืม
จดอนุสิทธิบัตรไว้ เพราะว่า เรามองเห็นว่ามันมีโอกาสที่จะอยู่ในคลินิกในแพทย์แผนไทย
เขาเรียกไม้อะไรคะอาจารย์
ไม้กดคู่สาริกา
อ๋อไม้
ครับ
อืม
นะครับเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้ใครตรวจแล้วเนาะตรวจแล้วใช่ไหมครับว่าข้างนี้ตึงนะครับข้างนี้มีปัญหาคือความกว้างของกระดูกในช่องตัวไหปลาร้าเนี่ยมันมีความผิดปกติแตกต่างกัน เราอาจจะคอนก่อนก็ได้ครับใช้การคอนของโครงสร้างนิดนึงแต่เราไม่ได้กดบนกระดูกนะครับ เราใช้การกดลงข้างๆครับยืดไปก็ได้ครับ น้องเนี่ยยืดไปครับทิ้งตัวไป อันนี้น้องเขาตึงมากนะครับเพราะว่าแค่นี้ครับยืดไปนิดนึงก่อนก็เหมือนเราเปิดทางลม ถ้าแบบไทยเราก็บอกเปิดทางลมให้ลมมันเคลื่อนนะครับ แค่นี้นี่ก็นิ่มแล้วครับ แค่นี้ก็นิ่มแล้วในระดับนะครับถ้าเราปรับโครงสร้างอีกมันก็จะนิ่มไปอีกนะครับเดี๋ยวโครงสร้างได้
ส่งต่อส่งต่อ
อาเดชเนาะเป็นตัวสาธิตนะครับ อันนี้นะครับเนื่องด้วยไม้เราเนี่ยครับมันมีหัวในการที่เข้าซอก นะครับใช้ผ้าเป็นตัว support เพราะว่าไม้มันมีความกระด้างเราไม่ใช่ไม้ลงตรงๆแล้วเราดูว่า เราอาจจะ วางสักนิดนึงนะครับผมมองดูแล้วว่าตรงเนี้ย นะครับมันแตกต่างกัน ว่า เหมือนวางในท่าตรวจเราจะรู้ว่าตรงนี้เราวางกลาง อาจจะกลางออกนิดนึง การลงนะครับเราจะใช้ในเรารู้ว่าตัวนี้อยู่มุมต่ำการวางมือเช่นเดียวกันเราอาจจะใช้มือตัวนี้ก็ได้ครับเข้า แต่มือมันไม่สามารถผลักกระดูกได้ทันทีเนาะเพราะว่านี้ก็ผิดเรื่องของโครงสร้างด้วย ผมก็จะใช้ไม้นะครับ นิดนึงคลายนิดนึงก่อนครับ ผมโยกไปนิดนึงครับ
รู้สึกดีไหมพี่
โยก บางคนนะครับเป็นมานานพังผืดเกาะกันโตเลยเราก็สามารถที่จะกดใต้พังผืดได้นะครับ สบายๆครับไม่ต้องใช้อะไร ยืดนะครับโยกเบาๆ เราก็ผลักโครงสร้างตรงนี้ได้ แต่เราไม่ได้ผลักลงกระดูกเราผลักโครงสร้าง
ตรงกล้ามเนื้อ
ใช้ผ้าเป็นตัว support เบาๆครับ ประมาณนี้ ถ้าแกนคอ มีความตึงด้วยวันนี้การสังเกตแกนคอนิดนึงเวลามันมีความตึงเนี่ย มันบ่งบอกเรื่องความคดของกระดูกด้วย นะครับส่วนไหนที่มันตึงมากบางทีเราอาจจะดูว่าเอ๊ะ กระดูกเนี่ยมันคดเป็นแนวนี้หรือว่ามันคดในแนวเพราะว่าในตัวมัดกล้ามเนื้อมันจะมีลิกาเมนต์ตัวเกาะเลย เพราะตัวนี้แหละจะพาให้กระดูก นะครับ เมื่อเราสามารถคลายตัวลิกาเมนต์นี้ร่วมกับกล้ามเนื้อได้ไอ้ตัวกระดูกจะค่อยๆคืน นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจเรื่องระบบโครงสร้างร่วม กับกล้ามเนื้อนะครับจะนวดกล้ามเนื้ออย่างเดียว มันก็ได้แค่แป๊บเดียวที่จะกลับคืนแต่ถ้าเราปรับโครงสร้างร่วม เป็นนะครับ อาจจะใช้การยืด การผลักนะครับหรือการกด เราต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวร่วมเสมอ นะครับเพราะอายุปูนนี้แล้วทุกคนไม่มีใครสมบูรณ์ นะครับไม่มีใครสมบูรณ์ นั่นนิ่มแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันต้องตรวจอีกรอบหนึ่งแล้วก็กดไล่ บริเวณขอบสะบักนะครับถ้าเราคลายได้เราก็จะคลายให้ นะครับกดนวดทั้งหมด
อาจารย์มีมาขายบ้างไหมคะวันนี้
ต้องเรียนอย่างเดียวครับ
อ๋อ
ให้ขายไปยังไงผมบอกว่าผมพูดได้เลยว่าใช้ไม่เป็น
อ๋อ
ต้องไปเรียนคอร์ส ที่นนทบุรีเนี่ย
อ๋อก็ไม่ได้ไกลเนาะ
ขอบนะครับตรวจสอบแค่ด้านล่าง นี่ ได้ครับ บน สะบักมีกล้ามเนื้ออยู่เหมือนกันเราสามารถกดได้นี่ แต่ปวดมากนะครับกล้ามเนื้อตัวนี้เนาะ
อืม
จอยนะครับขอบจอยของหัวไหล่เนาะดูสัญญาณนะครับเราก็สามารถกดได้ เข้ากัน
โอ้
เข้ากัน ตึงมากโยกได้ไหมโยกได้
อ๋อ
โยกได้
เน้นได้
แขนนะครับปกติอันนี้นอนสูงไปนิดนึงนะครับปกติแขนเนี่ยเราก็สามารถไล่มาได้เลย
อืม ช่วย มือช่วยมือได้เยอะ
แก้ข้อศอกเนาะ หมายว่าเวลาเรารู้ถ้าเรา สัมผัสรู้แล้วมันตึงข้อศอกมีปัญหาต้องตึง มันจะตึงไม่ว่าจะเป็นกระดูกอกบิดนะครับมันจะมีความตึงโชว์ขึ้นมานะครับเราก็สามารถแก้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟหรือเทนนิส เนาะแต่ไม่ได้อยู่ในแนวนี้นะครับต้องอยู่ในแนวล่าง อันนี้องศามันสูง นะครับ นะครับ กดลงไป ล็อกนะครับตัวนี้สมมุติว่าข้อศอกนี้ก็ไม่ได้เป็นข้อศอกถ้ามัน มีปัญหาเยอะนะครับโยกได้
ขออนุญาตค่ะอาจารย์ลองเอาผ้าออกได้ไหมคะอยากรู้ตำแหน่งว่าไม้กดลงตรงไหนอะ
นี่เลย
อ๋อ มันจะลงแนว
แล้วก็ทั้งหมดครับ
ตาม วัดแนวกล้าม
ใช่ครับทั้งหมดเลยก็เหมือนแนวนวดทั่วไปของเราแต่ว่า เราสามารถบังคับคือถ้าแนวนวดมันจะอยู่อย่างนี้ นะครับแต่ไม้เรานวดนี้ด้วยแล้วล็อกข้างด้วย มันมีความ
อืม
ก็คือหมายเราสามารถว่ากดนิ่ง
ไม่ได้ไม่ได้กดจุดตรงที่มันแหลมออกมา
หักกระดูกร่วม
ไอ้พื้นที่กว้าง
อันนี้มันเป็นเทคนิคว่าเขาใช้อุปกรณ์เข้ามาช่วย แต่เรื่องของแรงการประเมินลงน้ำหนัก หมอแต่ละคนมีความชำนาญ
โอเคประมาณนี้ แต่ว่าเราต้องมีความรู้สึกว่าเหมือน